ฮือฮาสาวสวยเดินข้างคิมซอนโฮกลางกรุงเทพที่แท้คือเธอคนนี้ยังคงปักหลักอยู่ที่ประเทศไทยสำหรับพระเอกซุปตาเกาหลีใต้คิมซอนโฮที่มีการเปิดเผยว่าพระเอกหนุ่มเดินทางมาเมืองไทยเพื่อถ่ายทำหนังแซดทรอปิกและใช้เวลาพักผ่อนที่นี่ซึ่งโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของคิมซอนโฮกับทีมงานกำลังเดินอยู่บนถนนย่านสุขุมวิทโดยมีการ์ดตามประกบไม่ห่างเพื่อป้องกันและขอความเป็นส่วนตัวขอไม่ให้แฟนๆเข้ามาใกล้หรือขอถ่ายรูปใดๆนอกจากนี้ยังมีตาดีแอบเห็นว่ามีสาวสวยเดินข้างคิมซอนโฮอยู่ด้วยกระทั่งเวลาต่อมามีการเฉลยว่าเธอคือนางเอกสาวโกอาร่าซึ่งเธอเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้ร่วมกันในภาพยนตร์แซดทรอปิกนั่นเองโดยพบว่าโกอาร่ากดไลค์อินสตาแกรมแฟนคลับหลังถูกแท็กภาพขณะที่เดินกับคิมซอนโฮในประเทศไทยก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ